สวัสดีครับ สวัสดีครับไลฟ์สาระมาแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็มาชมพระเขาเรียกอะไร พระที่ <laughs> คนเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ฮะเรียกว่าได้รับความนิยมอยู่เหมือนกัน นะฮะ แต่ว่ารุ่นนี้จะได้รับความนิยมหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ฟ้าบนี่ ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะฮะ ก็ เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เจียม เหรียญหลวงปู่เจียม นี่หลวงพ่อเจียมอติสโย อ่านถูกไหมเนี่ย นะฮะอตินโยอตินโยนะฮะหลวงพ่อเจียมหรือหลวงปู่เจียมนั่นแหละ นะครับปุ๊บด้านหลังก็เป็นยันอย่างนี้ นะฮะจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นกิจิทางจังหวัดสุรินทร์นะครับด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้ ปุ๊บนะฮะอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะฮะแต่ว่า ทำไมเป็นเนื้อ ทำไมเป็นเนื้อชินตะกั่วใช่ไหมฮะนี่มันเป็นเนื้อตะกั่วนะเนื้อชินตะกั่ว เนื้อชินหรือเนื้อตะกั่วนั่นแหละอันเดียวกันไหมนี่ กึกนี่อย่างนี้เลย นี่ นี่ เนื้อตะกั่ว นะครับ นี่ นี่ อ่ะนะฮะแต่ว่าไปดู ในทำเนียบเนี่ยนะฮะไม่มีเนื้อนี้นะฮะไม่มีเนื้อนี้เลยแล้วเก็บมาทำไมเนี่ยก็อย่างว่านั่นแหละเก็บมาทำไม <laughs> เพราะว่ามันมีเนื้อนี้เห็นในกองนะฮะแต่ว่าดูแล้วมัน เนาะเอาพักเก๊มารีวิวให้ดู นะฮะ <laughs> อ้าว นะหลวงปู่เจียมก็เป็นเกจินะฮะทาง จังหวัดสุรินทร์เป็นเกจิทางอีสานใต้นะครับเดิมทีก็ตามประวัติเนาะคร่าวๆแล้วกันนะครับก็ท่านก็ เป็นชาวกัมพูชานะครับแล้วก็ลี้ภัยทางภัยสงครามมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็มา บวชแต่ก่อนที่ท่านจะมาท่านก็ศึกษาที่ทาง ประเทศเพื่อนบ้านทางเขมรทางกัมพูชานั่นแหละนะครับแล้วก็ท่านก็ เรียนนะฮะได้ทั้งภาษาเขมรแล้วก็ภาษา ฝรั่งเศสไหม ท่านได้ภาษาฝรั่งเศสด้วยนะเพราะว่าตอนนั้นเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสนะครับพอลี้ภัยมาก็มาบวช แล้วก็ท่านก็ธุดงค์ไปศึกษาธรรมเยอะแยะนะครับส่วนมากก็เป็นพระที่ออกไปทางธุดงค์นั่นแหละนะครับ แล้วก็ได้เขาเรียกธุดงค์ไปปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะฮะเยอะแยะมากมายนะตลอดการหลายปีนะฮะในการไป กรรมฐานไปธุดงค์ฝึกสมาธิจิตนี่แหละ แล้วก็ มา ก็ อ่ะนะฮะแล้วก็ได้ เขาเรียกอะไร มาประจำนะครับพูดลงไปแล้วก็มาประจำที่วัดนี่แหละ ที่สุรินทร์นี่แหละนะครับผมแล้วก็วัตถุมงคลก็ ท่านเริ่มทำตั้งแต่ตะกรุดโทนใช่ไหมฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเหรียญนะฮะก็วัตถุมงคลก็ หลายอย่างนะครับแต่หนึ่งในนั้นก็คือนี่แหละที่เขานิยมกันนะครับที่มีราคาก็เหรียญรุ่นแรกนี่แหละนะครับผมเหรียญรุ่นแรกก็ส่วนมากก็จะเป็นเนื้ออย่างอื่น <laughs> เนื้อทองแดงส่วนมากแต่ว่าอันนี้เป็นเนื้อเขาเรียกอะไรเป็นเนื้อตะกั่ว นะฮะแต่ว่า <laughs> ที่ว่าผมเก็บมาเนี่ยนะฮะไม่ใช่หรอกมันก็ไม่มีในสารระบบหรอกนะครับแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันดูเก่าจังผมคิดว่าเอ๊ะการทำเพราะเหรียญรุ่นแรกสร้างปี18ใช่ไหมฮะ2518แต่ถ้าว่า ทำไมเขาทำเขาเรียกอะไรนะทำได้เก่าจังตะกั่วนี่เห็นไหมถ้าเป็นตะกั่วใหม่อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะมันจะต่างกันเลย เนี่ยตะกั่วใหม่เนี่ย นะฮะเนี่ย มันต่างกันเลยอันนี้มันเป็นทำไมเขาทำได้เก่าจังเขาเอาตะกั่วเก่ามาหลอมแล้วมาทำหรือได้ยังไงนะฮะเนี่ย ถ้าเป็นของเก่ากับของใหม่ นะฮะทำได้แบบเก่ามากเลยนะฮะเดี๋ยว อ่ะ นี่เป็นตะกั่วนะฮะนี่ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ทำไมดูเก่าเก่าจังผมก็เลยมีความสงสัยก็เลยเก็บมาแล้วก็ มาทำเป็นคลิปนี่แหละนะครับนี่เห็นไหมของเก่าของใหม่ เนาะนะครับเก่าถึงขนาดว่า แทบจะถึง เขาเรียกอะไรแทบจะถึง แล้วกันนะ แทบจะถึง ตัว เม็ดข้าวเม่าเลยนะฮะนี่ นี่ แล้วมัน ไงเนี่ยนี่ นะฮะเป็นตะกั่ว แบบว่าเก่าเก่าถึงขนาดว่าเนี่ยสภาพผิวสภาพเขาเรียกอะไรนะสภาพความเก่าเนี่ยนะฮะ แทบจะแบบเก่าเหมือน พระพิจิตรองค์นี้ของผมเลยแต่ไม่ได้แกะนะไม่ได้แกะมาเทียบให้ดูชัดๆแต่ว่าให้ดูสีความเข้ม ความเก่าเนี่ยฮะ นี่ นะครับนี่ ว่ามันไม่ชัดในกรอบนะดูไม่ชัดแต่ว่าถ้าเราดูแบบตาเปล่าแบบจะมีความเก่าแบบ แทบจะใกล้เคียงกับพระพิจิตร เม็ดข้าวเม่าเลยนะฮะนี่ นะครับก็เลยสงสัยนะครับว่า จะเป็นรุ่นลองพิมพ์หรือเปล่า นะฮะจะเป็นรุ่นลองพิมพ์หรือเปล่าแต่ว่า ลองพิมพ์นะฮะแต่ว่า <laughs> ดูรายละเอียดแล้วลงกล้องดูรายละเอียดหน่อยนะฮะเส้นพระอาทิตย์ เป็นยังไงบ้างนะครับด้านบนเขาเรียกว่าเป็นเส้นพระอาทิตย์นะฮะนี่ ก็มีความนูนก็คือแกะได้เขาเรียกว่าถอดเขาเรียกถอดได้มีเขาเรียกมีมิติอยู่นะ มีมิติอยู่อาจจะไม่มีตำหนิอะไรมากมายเหมือนเหรียญที่เป็นเหรียญ เหรียญแท้ทั่วไปนะฮะเหรียญแท้ทั่วไปหรือเหรียญของแท้ๆเขาเนี่ยนะฮะแต่ว่าเห็นไหมฮะการ เขาเรียกการใช้ตะกั่ว มาถอดพิมพ์เนี่ยเอ๊ะทำไมทำได้แบบว่าทำได้แบบใกล้เคียงมากเลยนะครับเนี่ย แล้วความเก่าของตะกั่วด้วยเห็นไหมฮะ นี่ เส้นพระอาทิตย์หน้าตาอาจจะไม่คมชัดลึกนะ อาจจะไม่ได้คมชัดลึกมากแต่ว่าเห็นไหมฮะมีรายละเอียด ไม่เยอะแต่ว่ามันยังแบบว่า มีความ เนาะมีความเรียกอะไรมีความเหมือนอยู่เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะฮะนี่ตัวหนังสือนะฮะนี่ แต่ผมยังไม่ได้ดูตำหนิที่ตัวหนังสือขององค์แท้หรอกแต่ว่าดูลักษณะการ เรียกนะการถอดออกจากเหรียญแท้ทำไมมันดูใกล้เคียงดูแบบสละสลวยจังตัวอักษรเนี่ย ตัวอักษรไม่ค่อย คืออะไรยังมีความสละสลวยอยู่นี่นะนี่เห็นไหมฮะ ด้านหลังยันเห็นไหมฮะ ดอกบัว นะครับยันแล้วก็คำว่าจังหวัดสุรินทร์ เนี่ย อ่ะ นะฮะยังไม่ดูตำหนิ แท้หรอกนะฮะยังไม่ได้ตำหนิรุ่นแท้หรอกก็ดูผ่านๆอยู่แต่ว่าเนื้อตะกั่วมันไม่มีไงเนื้อตะกั่วหรือเนื้อชินไม่มีคือประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละที่ว่านำมาโม้ให้ฟังเนี่ยนะฮะเพราะว่าอีกหนึ่งเป็นตะกั่วแต่ถ้า มีการถอดพิมพ์เพราะว่าพระค่อนข้างมีราคาใช่ไหมฮะพระค่อนข้างมีราคาแต่ว่านำตะกั่วมาถอดพิมพ์เขาต้องถอดมานานแล้วใช่ไหมนะถอดมานานแล้วใช่ไหมฮะ คืออาจจะถอดแบบว่าเพิ่งถอดพระเพิ่งมีราคาแล้วเพิ่งมาถอดแต่ว่าตะกั่วเนี่ยทำไมมันเก่าจัง เนื้อเนี่ยเขาไปทำยังไงเนี่ยเก่าจัง ผมจะไม่ทำบ้างไงใครมีเทคนิคในการทำตะกั่วให้เก่า ผมจะไป ฝึกทำบ้างอะไรอย่างนี้ไงจะลองดูว่าทำยังไงให้เก่าคนนี้ความหมายนี่เห็นไหมฮะตะกั่วใหม่ อ่ะ นี่ตะกั่วใหม่ นี่ ตะกรุดวัดช้างนี่เห็นไหมฮะได้มานานแล้วอันนี้ก็เพิ่งได้มาเห็นไหมฮะ เนี่ยถ้าคนละปี เนี่ยอันใหม่กับอันที่แบบกลางๆแบบ เก่าลงไปหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็พอดูต่างกันอยู่เห็นไหมฮะ ดูต่างกันอยู่ นี่ อันนี้จะเก่ากว่าอันนี้ก็จะใหม่กว่าเห็นไหมฮะนี่ ปึ๊บอย่างนี้เลยแต่ถ้ามาเทียบอย่างนี้นี่ มันเก่า มันทำยังไงให้เก่าเนี่ยนี่ เก่าออกเป็นค้ำไปเลย นะฮะนี่ไม่รู้ว่าเขาถอดพิมพ์กันยังไง เนาะนี่ดูที่มันเป็นรอยบิ่นหน่อยนี่ นี่ ตะกัวนี่เป็นตะกัวแบบเก่านะครับสงสัยแค่อย่างนี้แหละเอานะฮะเอาใครดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับอะไรที่มันไม่มีในสารระบบเนี่ย มันก็คือพระเกนั่นแหละนะครับพูด พระเกนั่นแหละที่เห็นเนี่ยเขาก็ตีเกนั่นแหละแล้วมันก็จะเกจริงๆด้วยแหละนะฮะเกจริงๆด้วยแหละ นะครับ ก็ไม่มีในสารระบบแต่เหรียญมี <laughs> แต่ว่าเนื้อตะกั่วนะไม่มีนะฮะแต่ว่า สงสัยแค่ว่าทำไมตะกั่วเก่าจังอะไรอย่างนี้ไง <laughs> หรือเขาเก๊มานานแล้วบอกแต่ว่ามันเก่าจริงๆนะมันเก่าย้อนไปตั้งหลายปีเกือบจะถึงพระกุด้วยแหละเขามีเทคนิคยังไงในการทำตะกั่วให้เก่า นะครับก็เหรียญหลวงปู่เจียมนะครับก็ได้รับความนิยมนะฮะก็ราคาก็ ทุกวันนี้อยู่หลักพันอยู่ไหม ไม่รู้กี่พันเอาเป็นว่าพันต้นๆแล้วกันไม่รู้ว่าจริงแท้ประการใดเพราะทุกวันนี้ราคาพระก็ไม่ค่อยนิ่งก็อยู่หลักพันนั่นแหละ แต่ถ้าในพื้นที่ก็น่าจะแข็งๆหน่อย น่าจะถึงหลักหมื่นไหมนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเกจิยอดนิยมของทางอีสานใต้ก็แล้วกัน พุทธคุณก็ เขาเรียกอะไรก็เขาเรียกอะไรนะทางผู้ที่ปฏิบัติงานปฏิบัติทางทหารที่อยู่ชายแดนเขาก็มีประสบการณ์อย่างเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะตะกรุดโทนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ ใครนะฮะก็มีใครเคยมีแบบนี้บ้างเนื้อตะกั่วเนี่ยดูฟอร์มพระเนี่ยมันดู มันดูละลื่นตาดีนะถ้าไม่ได้ไปไล่ตำหนิ บล็อกตำหนิ เหรียญพระนี่นะฮะก็ทำแบบ ทำได้เก่าทำได้ดีว่ะ นะฮะหรือจะเป็นรุ่นลองพิมพ์ตะกั่วลองพิมพ์หรือยังไงเอาใครมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง นะเนื้อนี้เป็นเนื้ออะไรเนื้อตะกั่วลองพิมพ์ไหม ลองพิมพ์ไหมทำไมดูเก่าจังแต่ถ้าถอดพิมพ์ขึ้นมาใหม่หลังจากที่พระมีราคาเนี่ยมันต้องดูใหม่ไงตะกั่วมันก็ต้องดูใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันดูเก่า มันดูเก่าเก่ามีอายุไงหรือเขาทำเก๊ตั้งแต่ แรกๆเลย <laughs> หรือยังไง นะฮะทำเก๊ตั้งแต่แรกๆหรือยังไงหรือ ทำเพิ่งมาทำแล้วทำไมทำได้เก่าเขามีเทคนิคในการทำตะกั่วให้เก่าหรือเปล่านะครับผม อ่ะนะครับสำหรับ เขาเรียกอะไรเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เจียมนะครับท่านก็ละสังขาร ปี 2549 นะครับละสังขารปี 2549 ก็ ก็ถือว่า อยู่มาก็ นานเหมือนกันนะครับปี 2549 นะครับ เหรียญก็วัตถุมงคลก็มีอยู่หลายรุ่นอยู่ก็ไปเลือกเอานะครับที่แท้ๆไม่มีราคาเรียกนะราคาไม่แพง นะก็มีอยู่ใครที่ชื่นชอบเนาะนะครับผมในปฏิปทาของท่านนะครับในความเขาเรียกอะไรนะเป็นพระอริยะของท่านนะครับก็ ก็มีพระปลีกย่อยอยู่ราคาหลักสิบหลักร้อยก็ยังพอมีอยู่นะครับแต่เหรียญรุ่นนี้มันก็เป็นรุ่นแรกแหละศักดิ์ศรีรุ่นแรกก็ต้องราคาแพงหน่อยนะครับเอาใครที่ ชื่นชอบก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็เช่าหากันเอาเองนะครับใครมีความเห็นเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้บ้าง อย่างไรนะครับ ผมก็ว่าเก๊แหละมันก็เป็นพระปลอมนั่นแหละ แต่ว่า <laughs> ข้อสงสัยมันแค่ว่าทำไมเขาปลอมตะกั่วได้เก่าเทคนิคในการทำตะกั่วให้เก่าเขาทำกันอย่างไร ก็สงสัยแค่นี้แหละถึงได้เก็บมานะฮะถึงได้เก็บมาแต่ว่าผมเช่ามาไม่แพงนะ เช่ามาโอ้ยอยู่ในกอง20 บาทนะฮะซื้อมาองค์ละ20 บาทนะครับ ก็เห็นนานแล้วแหละองค์เนี้ยอยู่ในกอง เพราะว่า มันก็เป็นพระเก๊ที่ดูง่ายนั่นแหละนะครับเพราะว่าเนื้อแบบนี้มันไม่มีแต่ว่าจับไปจับมาเนี่ยผมเห็นไปเห็นมาแล้วมันทำไมมันดูเก่า เป็นตะกั่วที่ดูเก่า นะฮะ ก็เลย แล้วก็ฟอร์มพิมพ์มันก็ดูแบบสละสลวยดีนะถ้าตะกั่วถอดพิมพ์มันต้องเป็นเบลอๆต้องเป็นเบลอๆอะไรกว่านี้มันไม่น่าจะแบบ ความ เขาเรียกนะความเป็นมิติพระมันน่าจะน้อยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาฝีมือเหมือนกันนะถ้าพูดถึงเนี่ย ฝีมือในการทำเหมือนกันนะที่ทำเลียนแบบเนาะเอา นะครับอ้าวโอเคดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเอาคอมเมนต์หน่อยนะครับผมก็โอเคนะครับชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปวันนี้ก็ชมพระเก๊พระเก๊ลงอาทิตย์ละคลิป <laughs> ไม่แน่นะไม่มีตัง หมดตังเช่าพระแท้ก็อาจจะเช่าพระเก๊แหละมานั่งโม้ <laughs> นะฮะอ้าวโอเคนะครับผมถ้าชอบไม่ลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ